ฝันคักฝันแหน่ขนาดนี้มันต้องพันคูณพัน สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเลยนะคะ คลิปนี้แอดก็มีฝันรายวันของแม่ฝันแม่นมาอีกแล้วค่ะ เงือดหลายเพิ่นฝันได้ตัวดีอีกแล้ว <laughs> จะเป็นตัวใดนั่น รอฟังรอชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันสดใส เช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้วันจันทร์ วันจันทร์ที่ ห้า มกราคม สองห้าหกเก้า นะคะ เสียงนกน้อยออกมาโบยบิน ตื่นเช้ามานกก็บินออกจากรัง ก็เหมือนคนเฮาแล้วเนาะค่ะ เอฟ ซี ต้องทำหน้าที่ใช่ไหมคะ ก็ต้องโบยบินออกจากบ้านนะคะ เดินทางออกจากบ้าน ก็เหมือนนกน้อยโบยบินออกจากรังเนาะค่ะเนาะ ไปทำหน้าที่ของเราเนาะค่ะ ก็ขอให้มีความสุขกับวันทำงานนะคะ ขอ เอฟ ซี ทุกคนมีความสุขกับวันทำงาน ให้มีแต่ความราบรื่น ตลอดวันและทุกๆวันนะคะ อ่า เกิดอะไรขึ้น เอฟ ซี เมื่อแม่ฝันแม่น บอกให้แอดจัดพันคูณพันไปเลยนะคะ <laughs> เราคือที่ฝันดีคักฝันดีแน่แท้ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ แอดก็บ่พลาดที่จะมานำเสนอนะคะ ว่า อืม เราฝันว่าจั่งใด แต่เราก็เว้าให้แอดฟังแล้วล่ะค่ะ ว่าเราฝันว่าจั่งใด อ่า แอดก็เลย ตอนนี้เพิ่นนอนอยู่เนาะค่ะเนาะ แอดก็เลยขออนุญาตเว้าฝันแทนเพิ่นนะคะ อ่า ไปฟังฝันเลยเนาะค่ะเนาะ เรื่องของเรื่องคือเราฝันว่า เราฝันบ่ยาวดอกค่ะ แอดก็ได้ยินเลาละเมอ ได้ยินกับหูเลยนะคะ ตอนช่วงประมาณสักตีสองตีสามค่ะ ระหว่างนี้ ได้ยินเลาเว้าว่า เด้กอไผ่อะซั้น พู้นน่ะกอไผ่อะ กอไผ่อยู่พู้นน่ะ ของปู่ กอไผ่พ่อปู่นะคะ ก็ได้ยินแต่ว่าว่ากอไผ่ส่ำนั้น แล้วเลาก็หลับต่อ จนถึงเช้านะคะ จนถึงเช้าแอดถึงได้มาถามเลาว่า แม่ แม่ฝันหยัง แม่จำได้บ่ เลาก็เลยว่า อ๋อ นึกได้แล้ว <laughs> มีผู้ชายคนหนึ่งว่าซั้น จะมาถามซื้อ อ่า ต้นไผ่ว่าซั้น แม่ก็เลยชี้ไปบอกเพิ่นว่า พู้นเด้ ต้นไผ่กอไผ่อะ ของพ่อปู่เพิ่นปลูกไว้อะ ปู่นี่หมายถึงว่าพ่อของ อ่า พ่อของสามีแม่ฝันแม่นนะคะ เพิ่นก็เสียไปแต่หลายปีแล้วล่ะเนาะค่ะเนาะ แต่ความหมายคือว่าเลาชี้บอกให้คนที่จะมาขอซื้อต้นไผ่น่ะค่ะ ว่าของปู่เลาอะปลูกไว้อยู่พู้นว่าซั้น มีอยู่สามกอว่าซั้น ค่ะ มีอยู่สามกอ กอไผ่น่ะ ก็บอกผู้ชายคนนั้นว่าพู้นไปเบิ่งของปู่เลา เพิ่นปลูกไว้มีอยู่สามกอว่าซั้น เว้าเท่านั้นล่ะว่าซั้นว่า เว้าเท่านั้นจักเขาไปทางใดแล้วบุว่าซั้น คือ <laughs> ก็ เลาก็ เลาก็ได้แบบนี้เนาะค่ะ เอฟ ซี เลาก็ฝันแบบนี้นะคะ คำว่ากอ กอไผ่นี่ มันก็จะเป็นกอกับเก้าเนาะค่ะ ต้นไผ่มันสูง แอดก็ช่วยเลาตีอีกว่า กอไผ่มันสูงก็ต้องเป็นหนึ่งแม่นบ่ค่ะ ทีนี้ อ่า คำว่าสามกอนี่ล่ะค่ะ ติดใจตรงคำว่าสามกอนี่แหละ ก็จะเป็นเก้าบ่ ก็จะเป็นเก้าสามบ่ค่ะ เอฟ ซี กอก็เก้า สามกอก็สามอยู่แล้ว ถ้าเอาผู้ชายคนนั้นมาใส่ก็จะเป็นห้าเก้าสาม หรือว่าเป็นหนึ่งเก้าสาม อืม ห้าเก้าสามหรือหนึ่งเก้าสาม หรือหนึ่งห้าเก้า อ่ะ เอฟ ซี เห็นว่าจั่งใดคะ เอฟ ซี คิดเห็นว่าจั่งใดคะ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ แต่แอดจะเอาให้เบิ่งหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เกี่ยวกับ เอ ไอ เพิ่นช่วยแปลเนาะค่ะ นี่นะคะ ฝันเห็นกอไผ่ ฝันเห็นกอไผ่ โดยเฉพาะถ้ามีหนามเกี่ยวตำ อันนี้เราบ่ได้ไปใกล้กอไผ่นะคะ เราแค่ซี้บอกเขาในฝันซื่อๆนะคะ มักทำนายว่าจะหมดเคราะห์กรรม ได้รับความช่วยเหลือ จากคนต่างชาติ หรือได้รับอุปถัมภ์อย่างดี เป็นสัญญาณที่ดีว่าปัญหาจะคลี่คลายและมีผู้ใหญ่ หรือต่างแดนเข้ามาช่วยเหลือ พร้อมเลขนำโชคเด่นคือหนึ่งและหกนะคะ อ่า เลขเด็ดเกี่ยวข้องนะคะ ก็คือมีหนึ่งมีหกนะคะ เลข เลขนำโชค หนึ่งหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งสอง แต่ในฝันน่ะ เราบ่ได้กอไผ่อันใดเกี่ยวนะคะ เอฟ ซี เราแค่ซี้บอกผู้ชายคนนั้นนะคะ ว่าให้เขาไปเบิ่งนะคะ ให้เขาไปเบิ่งว่า ว่าปู่เราน่ะค่ะ อ่า ปลูกไว้นะคะ สามกอนะคะ หรือคำว่าปู่จะมาเกี่ยวข้องนำบ่ ถ้าคำว่าปู่มาเกี่ยวข้องก็จะเป็น เก้าหนึ่งแปด แปดหนึ่งเก้า หรือแปดเก้าสามบ่ค่ะ เอฟ ซี หรือ อ่า หรือ นะคะ แต่ว่า แอดกับแม่ก็ตีกันได้แต่เช้า ก็คือได้ตัวเดียวนี่เลยค่ะ เอฟ ซี ฝันเห็นกอไผ่สามกอ แต่พระเอกในเรื่องน่ะ จะเป็นสามกอ หรือจะเป็นผู้ชายคนนั้นนะคะ ที่มาถามซื้อนะคะ แม่ฝันแม่นก็บ่รู้จักเขาดอกนะคะ ก็เลยพากันลงมติ ตีไปที่หนึ่งเก้าสาม ถ้าตัดเลนสองตัวบนล่างนะคะ เอฟ ซี ก็หนึ่งเก้า หนึ่งสาม เก้าสาม หนึ่งหก หกสาม อย่าลืมกันเด็ดขาดนะคะ หกเป็นเก้า มันตีลังกาได้นะคะ ถึงเขาจะฝันแม่นขนาดใดก็ได้นะคะ แคปหน้าจอนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้า เอฟ ซี ตีได้ ถ้าฟังฝันแล้ว เอฟ ซี ตีไปเป็นจั่งใดก็ซอยคอมเมนต์บอก เอ่อ แอดนำแหน่เด้อค่ะเด้อ แบ่งปันได้เด้อค่ะ เนาะ เป็นแบ่งปันเพื่อ เอ่อ เอฟ ซี ท่านอื่นเพิ่นจะได้มีโชคมีชัยกับเราเนาะค่ะเนาะ เราก็อยากให้ เอฟ ซี ถูกนะคะ แม่ฝันแม่นเลาก็ฝันแทบจะทุกมื้อนะคะ บางมื้อก็กลางวัน แล้วมื้อนี้ก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ใกล้ไสก็ไปจัดก่อนได้นะคะ แล้วจั่งค่อยไปรัฐบาลไทยนะคะ <laughs> แอดก็บ่ได้ชักชวนให้เล่นการพนันเนาะค่ะ เอฟ ซี เบิ่งเพื่อความสนุกและบันเทิงเนาะค่ะเด้อ ชอบจัดขัดผ่านเป็นแค่แนวทาง เท่านั้นนะคะ คลิปนี้แอดก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ